มันมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งครับ บอกว่าทฤษฎีเนี่ยคือเปลือกนอก ปฏิบัติเนี่ยถึงจะเป็นแก่นแท้ คำคำนี้มาจากท่านอาจารย์ขงเบ้งครับ ซึ่งผมค่อนข้างชอบครับ ก็เลยขอยืมเนี่ยมาเปิดคลิปนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนโดยตรงหรอกครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมไป ทักทายท่านอาจารย์องรีมาครับ หรือว่าโคตรเซียนองรีเนี่ยก็คิดถึงแกแหละอยากดูบันทึกเกมของแก แกเลยส่งบันทึกเกมมาให้ครับ ผมค่อนข้างชอบบันทึกเกมนี้มาก ต้องขอบอกก่อนนะฮะ อาจจะไปดูมาจากตำรา อาจจะไปดูมาจากคอร์สเรียนออนไลน์หรืออะไรก็ช่างนะครับ เข้าใจว่าตรงนี้เป็นต่อ แต่เดินไม่เป็นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อาจารย์องลี โคตรเซียนองลีคนนี้เขาเดินยังไงกับหมากทรงที่ผมว่า เดี๋ยวรู้กันครับ ในเกมนี้ครับมันเป็นเกมที่เกิดขึ้นในเว็บไซต์ playok ครับเมื่ออาจารย์องรีปะทะกับผู้เล่นท่านหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเปิดหมากอะไรในช่วงของสามตาเดินแรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีพิษมีภัยครับทั้งหมากฝ่ายขาว และหมากฝ่ายแดงครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์โคตรเซียนองรีครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาเดินเปิดเป็นหมากม้าโยงขวาขึ้นมาแต่หมากฝ่ายแดงนั้น เดินโคนเดินม้าเดินเม็ดตามสเต็ปครับนี่คือการซ่อนรูปแบบครับอยากจะเป็นม้าเทียมก็ได้ม้าโยงขวาก็ได้ครับ และในตาเดินที่สี่นะครับไม่ใช่สี่สิเฮ้ยหรือว่าสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าในตาเดินที่สี่หมากฝ่ายแดงเนี่ยฮะเขาเปิดเบี้ยขึ้นมาจุดประสงค์ชัดเจนครับว่าอยากจะเป็น หมากม้าโยงขวาครับ และในตาเดินที่ห้าครับชัดเจนครับขึ้นม้ามาแบบนี้หมากม้าโยงขวาครับและคุณผู้ชมสังเกตให้ดีครับในตาเดินที่หกเนี่ย หมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาเดินโคนขึ้นมาก่อน หลายคนอาจจะเห็นครับว่าหลายท่านเนี่ยเดินโคนมาเป็นโคนผูกเม็ดเลยหรืออาจจะเป็นโคนเทียมเม็ดเลยแต่อาจารย์โคตรเซียนองลีเขาเดินโคนตัวซ้ายก่อนเขาต้องการที่จะเซฟข้อมูลของตัวเองเอาไว้ ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าจะเป็นโคนเทียมหรือเป็นโคนผูกถ้าเป็นโคนเทียมจะเดาออกเลยครับว่าขุนจะไปอยู่ซ้ายมือตรงนี้เขาต้องการที่จะเก็บข้อมูลไว้ครับขอดูเชิงของหมากฝ่ายแดงก่อน และค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับหมากฝ่ายแดงเนี่ยเดินเม็ดขึ้นมาครับแน่นอนครับเกมนี้ไม่เกิดเบี้ยสูงหน้าเม็ดครับ และหมากฝ่ายขาวเนี่ยสกัดเบี้ยไว้ครับโดยการเดินเบี้ยจากตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างดีครับหลายท่านเวลาเล่นหมากม้าโยงขวาอย่าลืมสกัดเบี้ยไว้ด้วยครับไม่งั้นหมากแดงเขาจะตีสามเบี้ยหรือตีก้ามปูมาเนี่ยถ้าคุณรับมือไม่เป็นอันนี้งานงอกเลยนะครับแต่ถ้าตีขึ้นไปแบบนี้ฮะตรงจุดนี้ถ้าเขาก้ามปูมาแล้วก็แทงเบี้ยสูงกลับได้นะครับหมากฝ่ายแดงครับในตาเดินที่แปดนะครับเขาเดินโคนผูกเม็ดขึ้นมาครับหมากฝ่ายขาวอาจารย์โคตรเซียนองรีขอเดินด้วย หมากฝ่ายแดงตีเบี้ยขึ้นมาสกัดเช่นกันครับและหมากฝ่ายขาวเดินโคนหมากฝ่ายแดงเดินขุน หมากฝ่ายขาวอาจารย์โคตรเซียนองรี เดินขุนวังในครับ ตรงจุดนี้ฮะคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้าหมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาเดินโคนขึ้นมาฮะสมมุตินะครับ ถ้าเดินโคนขึ้นมาจะกลายเป็นว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยจะได้เข้าโจมตีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นเรือนกกระจิบ หรือจะเป็นโคนก้าวร้าวดี หรือจะเป็นเบี้ยบ่อพลาง หรืออาจจะเป็นเบี้ยคู่ริม เดินได้หลายสเต็ปครับ แต่หมากฝ่ายแดงเลือกที่จะฉีกตำราทิ้งครับ หมากฝ่ายแดงเดินเรือครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทุกท่าน พอหมากฝ่ายแดงเดินเรือมาในจุดนี้เนี่ย คุณสังเกตอะไรไหมผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสังเกตครับ เบี้ยตัวนี้มันขาดอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าที่อาจารย์โคตรเซียนองลีครับ เดินเบี้ยบ่อพรางมาในจุดนี้ เพราะหมายไว้แล้วครับว่าเบี้ยริมขาดอยู่ เขาต้องการแท่นหมาก คุณอาจจะงงและสงสัยแท่นมงแท่นหมาก เบี้ยคงเบี้ยขาดอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าเรียกว่าหมากเบี้ยคู่ริม ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ อันนี้เขาเรียกว่าหมากเบี้ยบ่อพรางอ่ะเบี้ยคู่ริมเป็นไงครับ เบี้ยคู่ริมเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็พูดเป็นมุกไปงั้นนะผมกำลังเทสคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ว่าคุณตั้งใจดูผมหรือเปล่า ใครตั้งใจดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่จริงก็พูดผิดแหละเขิน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเบี้ยบ่อพรางครับ จุดประสงค์ของมันเนี่ยเพื่อที่จะมากินเข้าด้านในเพื่อทำลายหน้าเบี้ยของหมากฝ่ายแดงครับ โดยส่วนใหญ่หมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาก็จะทิ่มเบี้ยลงมาที่บ่อ บ่อแบบนี้ครับ บ่อไม่ได้แปลว่าไม่นะ บ่อนี่มันหมายถึงแบบบ่อน้ำบ่ออะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่บ่อธรรมดา มันเป็นบ่อที่มันมีหลุมพรางอยู่ในนั้นครับ และนี่คือชื่อของหมากรูปนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับ มันเหมือนมันมีลักษณะคล้ายบ่อคล้ายขวดคล้ายอะไรสักอย่าง ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบ แต่นี่เขาเรียกว่าบ่อนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่เด้อ ในเกมนี้หมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาเลือกที่จะกินแบบนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ก็คงแบบอ้าวกินเงี้ยเป็นรองสิ ใช่ครับ เป็นรองครับ กินแบบนี้เป็นรองหมากฝ่ายขาวแน่นอนครับ แต่หลายคนนะฮะอาจจะเดินไม่เป็นครับ เพราะในหนังสือในคอร์สออนไลน์หรือในคลิปต่างๆ ผมเชื่อว่าก็จะถอดมาแบบไม่ได้ค่อยลึกเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าระดับสุดยอดเซียนระดับโคตรเซียนอองลีเขาเดินกันแบบไหน เมื่อเจอกินตัดแบบนี้ เอาม้ากินไม่น่าใช่เรื่องที่ดีครับ โอกาสมาต้องคว้าไว้ครับ ใช้เบี้ยกินต่อ ใช้เบี้ยกินแบบนี้ครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าขุนของหมากไฟแดงเริ่มมีปัญหาครับทำไมเหรอครับหยิบหยิบม้าออกนี่คือให้ดูเฉยๆครับว่าเลนนี้ฮะมันเป็นทางของเรือที่เข้าโจมตี แต่ถ้าหยิบม้าออกไปแบบนี้ ผมเชื่อว่าอาจารย์โคตรเซียนน่าจะร้องไห้ครับโดนม้าเป็นตัว <laughs> หมากฝ่ายแดงครับเดินโคนขึ้นมาและหมากฝ่ายขาวใช้เรือมาส่อง sniper ไว้ก่อนนะครับส่องเอาไว้ก่อนครับหมากฝ่ายแดงเห็นแล้วครับถ้าไม่ดีโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วครับย้ายพระนครครับจากวังกลางครับนู่นครับจะไปวังนอกแล้วฮะ และคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับวิธีการเดินต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่ถ้าใครอ่านหนังสือมาก็จะพอจำ concept อ่า concept ที่ว่านั่นคืออะไร concept นี้ฮะ คือแบบนี้ครับครั้งหนึ่งอาจารย์ผมก็เคยสอนนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราเอาเรือมากดหรือว่าเราทิ่มไปก่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบแต่ยังไงก็ต้องทิ่มต้องเน้น concept การทิ่มตัวนี้ไว้ครับพอทิ่มเสร็จเนี่ยเบี้ยตำแหน่งเนี้ยขาดยังไงครับก็ต้องกินก็ต้องกินแรกแน่นอนครับ พอกินเสร็จเนี่ยหมากฝ่ายขาวใช้เบี้ยกินต่อ คุณผู้ชมอาจจะงงและสงสัยว่าเฮ้ยก็ก็สอนเองไม่เหรอว่าเบี้ย center สีแดงเนี่ยมันดีกว่าสีขาวไอ้เบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนมันก็ใช่ครับแต่ในบางครั้งเราก็ต้องฉีกตำราพื้นฐานทิ้งครับเพราะว่าเราต้องการทางเข้า ของการโจมตีครับตรงจุดนี้ครับโคน คอควายสี่ม้าคอควายสี่มันเป็นช่องทางที่เราสามารถใช้โจมตีได้ครับ หมากฝ่ายแดงครับขยับม้าไปริมกระดานและเจอโคนไล่ครับแต้มนี้เป็นแต้มที่สวยนะครับวิธีการเดินตรงนี้คุณผู้ชมล้อการเล่นไปกับโคตรเซียนองลีได้เลยครับมันเป็นวิธีการเดินที่ค่อนข้างจะถูกต้องมากๆเลยนะครับใช้โคนไล่ม้าม้าถอยครับและใช้ม้าโดดขึ้นไปอีกเม็ดเป็นจุดอ่อนนะครับหลบม้าไปที่อื่นอาจจะเจอม้าตัดเม็ดโดนเสียฟรีได้นะครับหมากฝ่ายแดงครับใช้โอกาสนี้ครับเดินเบี้ยขึ้นมาครับแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นการเดินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าครับเพราะว่าครับมันเป็นทางหมากให้อาจารย์โคตรเซียนองลีนะครับเขาใช้โอกาสนี้ครับไปกับการทิ่มเบี้ยไล่เม็ดครับเม็ดเป็นปัญหาครับ และหมากฝ่ายแดงครับนี่ครับนี่คือแผนของเขาครับต้องการที่จะหลอกล่อครับ ที่จะเอาม้าขึ้นมาครับเตรียมล่อลูกคาดครับซึ่งในจังหวะนี้จริงๆแล้วมันจะมีท่อนแยกเดินได้อีกหลากหลายแต่ไม่ว่าจะเป็นท่อนแยกไหนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเทใจไปกับหมากสีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นท่อนแยกที่เอาเรือขึ้นมาในตำแหน่งงองูสามหรือจะเป็น แต้มของอาจารย์โคตรเซียนองรีที่ขยับขุนขึ้นไปเลยครับพอขยับขุนขึ้นไปเสร็จนะครับหมากฝ่ายแดงครับถอนเม็ดทันทีครับและหมากฝ่ายขาวครับถอยโคนครับ หมากฝ่ายแดงขึ้นขุนอาจารย์โคตรเซียนองลีครับรู้แล้วครับว่าเรือตรงนั้นเชื่อมถึงกันเดี๋ยวจะโดนตีแน่นอนครับเลยขยับขุนเนี่ยมา safe เอาไว้ก่อนทำไมอาจารย์โคตรเซียนองลีเขาถึงอยากที่จะขยับขุนมาในตำแหน่งนี้เพราะว่านี่ฮะ ตำแหน่งด้านซ้ายมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปราะบางนิดนึงครับต้องการที่จะเอาขุนเนี่ยมา เป็นกอง support ให้หมากเนี่ยมันแน่นมากขึ้นครับ หมากฝ่ายแดงครับใช้เรือมากดหมากฝ่ายขาวครับตีเบี้ยขึ้นไปครับตีเบี้ยขึ้นไปตรงจุดนี้ก็แสบนะครับเพราะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะไปลอยเบี้ยให้กินแล้วก็ไปงงไปหงายอะไรก็ว่าไปครับแต่ตอนนี้ยังหงายไม่ได้เพราะว่าม้าเขายืนเฝ้ายามอยู่ครับ หมากฝ่ายแดงครับใช้เรือเนี่ยมาส่องเอาไว้ก่อนครับเตรียมที่จะต่อม้าครับซึ่งอาจารย์โคเซียนองรีไม่สนใจครับอยากต่อต่อไปครับถอนม้าลงมาครับและหมากฝ่ายแดงครับ ยกม้าขึ้นมาต่อครับเดี๋ยวผมจะพูด ทริคเวลา คิดหมากตรงนี้ให้นิดนึงครับม้าสองตัวมีค่าไม่เท่ากันม้าตัวนี้เป็นม้าตัวบุกม้าตัวนี้เป็นตัวตั้งรับและเป็นตัวตั้งรับที่มันยืนข้างกระดานด้วยนะครับความเก่งเนี่ยของม้าตัวซ้ายมือเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าม้าตัวขวามือครับแต่จังหวะนี้อาจารย์โคตรเซียนองลีเลือกที่จะเอาม้าแลกม้าครับ หมากฝ่ายแดงใช้เรือกินครับเพราะถ้าใช้เบี้ยกินครับเบี้ยตรงจุดนี้มีโอกาสที่จะได้ไปหงายครับ หมากฝ่ายขาวอาจารย์โคตรเซียนองลีมั่นใจครับว่าหมากฝ่ายแดงน่าจะใช้เรือกินอย่างแน่นอนครับจุดนี้ทำให้หมากฝ่ายขาวเนี่ยได้เข้าบุกต่อเนื่องครับยอมแลกเพื่อเอาทีเดินครับถ้าใครได้ดูคลิปของอาจารย์หนูเทพที่เล่นไว้ในช่องผมเนี่ยน่าจะพอสังเกตได้ครับอยากได้ทีเดินเป็นเหตุสังเกตได้ครับอาจารย์โคตรเซียนองลีนะครับใช้เรือเนี่ยมาเป็นเรือซ้อนกลางกระดานครับและหมากฝ่ายแดงถอนม้าครับเจอ เรือเนี่ยครับแลกกันไปครับใช้โคนกินนะฮะ และหมากฝ่ายขาวครับ ใช้โคนกินสองครับ เบี้ยกินครับและเจอม้าเนี่ยไล่เรือไปอีกครับถอนเรือไปนู่นแล้วครับจากหมากฝ่ายแดงครับโอ้โหไปค่อนข้างไกลฮะเจอม้าไล่ลุกเข้าไปอีกขุนต้องขยับครับเจอม้ากินโคนครับที่เกมมันขาดกันขนาดนี้เพราะว่าการเดินตั้งแต่ช่วงกลางกระดานเนี่ยครับทำให้หมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาได้โจมตีเข้าไปเรื่อยๆแต่หมากฝ่ายขาวเองเขาก็ถือว่าค่อนข้างเก๋ามากครับในส่วนของโคตรเซียนองรีครับอาจารย์องลีค่อนข้างเดินได้ค่อนข้างดีมากครับจนทำให้เกมเนี่ยมาอยู่ในจุดๆนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจผมมากครับ ในการเดินหมากของทั้งสองฝ่ายครับ หมากฝ่ายขาวเนี่ยถือโอกาสครับใช้ม้ากินเบี้ยเข้าไปครับ ถ้าเอาเบี้ยกินเนี่ยจะโดนม้าฟรีครับหมากฝ่ายแดงเลยตัดสินใจถอนขุนครับและเจอต่อม้าครับแต่หมากฝ่ายแดงครับยังไม่หยุดความน่ากลัวครับเขาทิ่มเบี้ยมาให้กินฟรีครับ กินฟรีตรงนี้เนี่ย หมากฝ่ายแดงเนี่ยใช้เรือเนี่ยมากินเบี้ยริมครับถ้าเกิดใช้ขุนกินจะเจอม้าตีลุกคาดกินเรือครับหมากฝ่ายขาวนะครับจึงตัดสินใจใช้เรือเนี่ยฟาดม้าไปก่อนครับ และหมากฝ่ายแดงครับใช้เบี้ยกินตอบครับ หมากฝ่ายขาวจึงใช้ขุนกินเรือครับ หลังจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการบีบหมากกันเกิดขึ้นครับ กองกำลังของหมากฝ่ายขาวเนี่ยเพียงพอต่อการที่จะชนะหมากฝ่ายแดงค่อยๆเดินขุนครับและหมากฝ่ายขาวเดินโคนครับ เกิดการเดินเม็ดครับและหมากฝ่ายขาวที่เบี้ยคู่ครับไม่ต้องการให้ขุนหรือเม็ดนะครับไปยืนในตำแหน่งที่เขาไม่อยากให้ยืนครับหมากฝ่ายแดงตัดสินใจใช้เม็ดมาขายแต่หมากฝ่ายขาวครับหากินไม่ครับไม่ต้องกินครับใช้เม็ดมาผูกเรียบๆเนียนๆก็ได้ครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยครับและจุดนี้ครับเป็นตาเดินสุดท้ายในตาเดินที่ห้าสิบนะครับทำให้หมากฝ่ายแดงเนี่ยขอยอมแพ้ไปในเกมนี้ผมคิดว่า จุด ที่ทำให้เกมมันหักเหขนาดนี้มันคือตาเดินนี้ครับมีกันหรือยังครับหนังสือหมากรุกไทยสุดยอดเซียน สองพั พันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบ เข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาท ปกแข็งเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้น มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ และพิเศษสุดๆครับสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือแบบปกแข็งนะ เพื่อนๆจะได้รับฟรี เอ ไอ หมากรุกไทยครับ เอาไว้ใช้ถอดหมากและเรียนรู้หมากรุกไทยด้วยตนเองครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถที่จะยิง คิว อาร์ Code นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทยครับ จริงๆแล้วเกมเนี่ยคือต้องบอกว่า no comment จริงๆครับ เพราะว่าอาจารย์โคตรเซียนองลีเดินได้เป๊ะเดินได้ดี ดีมากๆอยู่แล้วครับ แต่เราจะมาขยายความจุดที่ผมมีความคิดเห็นว่ามันน่าจะหักเหจากตรงนี้นะครับ คือในตำแหน่งที่หมากฝ่ายดำเนี่ยครับเขาใช้เบี้ยกินเข้ามาแบบนี้พอใช้เบี้ยกินมาแบบนี้นะครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาใช้เบี้ยกินต่อพอใช้เบี้ยกินตอบเสร็จใช่ไหมจะเดินเรือเนี่ยมากดหน้าขุนเรือกดหน้าขุนขุนขยับหนีแล้วจุดเนี้ยมันพลาดไม่ได้จริงๆครับใช้เบี้ยเนี่ยแทงเข้าไปครับเพื่อเอาทางโคนแบบนี้ แล้วก็เข้าโจมตีต่อเรื่อยๆนะครับเมื่อเกิดแผลแล้วเนี่ยอาจารย์โคเซียนองลีค่อนข้างที่จะแหวกแล้วก็ฉีกกระชากแผลได้ค่อนข้างสวยงามครับหลายคนอาจจะเห็นรูปนี้อยู่ในตำรับตำราต่างๆนะครับแต่เวลาเอามาเล่นจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่า เราอาจจะไม่เคยซ้อมผมถึงบอกครับว่าทฤษฎีคือเปลือกนอกปฏิบัติถึงจะเป็นแก่นแท้ครับและนี่คือรายการหมากเด็ดแต้มเซียนในสัปดาห์นี้ครับเกมนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์โคตรเซียนองรีมากๆนะครับที่กรุณานะครับให้เกมนี้มาให้ผมมาทำคลิปนะครับยังไงก็ตามแต่นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเป็นกำลังใจดีๆให้กันนะครับและถ้าเพื่อนๆอยากที่จะอุดหนุนนะครับสินค้าจากช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับก็สามารถดูได้ทั้งในใต้คลิปแล้วก็ในหมุดคอมเมนต์หรือ ท้ายคลิปนะครับก็มี คิว อาร์ Code แล้วก็ไปพูดคุยกันได้นะครับหรือหลายท่านอาจจะอยากมาพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องหมากรุกก็แอดไลน์มาได้ครับที่ไลน์นี้เลยนะไลน์หมากรุกไทยนะครับ มีแอดด้วยนะแอดหมากรุกไทยหรือยิง คิว อาร์ Code ก็ได้ในคลิปนี้ผมขออนุญาตชิ่งไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าบ๊ายบายครับทุกคน